สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเด้อจ้า พบกับซ่องแดนเซอร์ลำเพลิน Official วันนี้เราจะมาส่งน้องอุ๋งอิ๋งขึ้นเวทีนะจ๊ะ แต่ละมื้อเราก็ไปส่งน้องอุ๋งอิ๋งแบบนี้ทุกมื้อ แต่มื้อนี้เรากลับไปส่งน้องคือเก่า แต่เราก็บ่ฮู้ว่าสิเกิดเรื่องหยังขึ้นกับน้อง แบบ แต่ละมื้อสิมีเหตุการณ์นั่นนี่นู่นให้เรา ให้เราถ่ายคลิปให้เราบันทึกเพื่อให้พ่อๆแม่ๆทุกคนเบิ่ง แต่มื้อนี้ยังบ่ทันฮู้เลย เพราะว่าน้องยังบ่ทันออกมา เดี๋ยวแอดจะพาทุกคนไปเบิ่งรายงานสดๆจากหน้าเต็นท์น้องเลยว่าสิเป็นจั่งใดน้องสิแสดงกิริยาท่าทางแนวใด ต่อท่านผู้ชมต่อพ่อๆแม่ๆทุกคนนะนะ เดี๋ยวแอดจะพาไปเบิ่งนะจ๊ะ ไปกันเลย นี่นะจ๊ะ ตอนนี้เรากะกำลังเดินทางไปเต็นท์น้องอุ๋งอิ๋งนะจ๊ะ แต่บ่ฮู้ว่าน้องกำลังออกมาบ่แอดคิดว่า แอดคิดว่าน้องกำลังแต่งตัวอยู่ เพราะว่าแต่ละมื้อน้องก็มาออกมาเร็ว บางมื้อน้องก็ออกมาช้าแบบนี้น่ะ สลับปรับเปลี่ยนแล้วแต่บางมื้อ บางมื้อก็ช้าแด่ไวแด่ ป๊าด ว้าว มาลัยใหญ่จังทุกคน ป๊าด เออ ได้จักครึ่งหนึ่ง ได้จักนิดหนึ่งก็พอดีเนาะ โอ้ย ป๊าด มื้อนี้น้องอุ๋งอิ๋งได้มาลัยใหญ่ เดี๋ยว เดี๋ยวถ้าน้องอุ๋งอิ๋งลงมาจากลำเรื่องแล้วแอดจะมารีวิวให้ทุกคนได้เบิ่งว่ามันเป็นจั่งใด มีแบงค์หยังแหน่รู้แต่ว่าแบงค์สีเทาๆ แล้วก็สีม่วงๆ หลาย หลายเติบอยู่ <laughs> ป๊าด คือหลายแท้ สุดยอดเลยน้องอุ๋งอิ๋ง ป๊าด ตอนนี้ก็รอน้องออกมานั่นล่ะ เอ้า น้องอุ๋งอิ๋งไปไส ตอนนี้แม่น้อยเราก็กำลังเย็บมาลัยให้ลูกเรา เดี๋ยวเราไปเข้าไปเบิ่งใกล้ๆเนาะ ป๊าด พวงใหญ่ใหญ่มื้อนี้ ป๊าด สะออนเนาะ แม่สวัสดีจ้ะ ฟ้าวเฮ็ดเพราะว่า เพราะว่าต้อง ต้องเอาไปคล้องให้น้องอยู่บนเวที บ่รู้ว่าสิทันบ่ แต่ก็พยายามให้มันทัน เพราะว่าต้องทันน้องขึ้น อ้าวน้องอุ๋งอิ๋งไปไสวะ บ่เห็น ปกติน้องสิแต่งหน้าอยู่ทางเนี้ย ปกติน้องสิแต่งหน้าอยู่ตรงนี้ แต่มื้อนี้ไปไสคือบ่เห็น
ผู้ใดล่ะมาใส่ เอาอันใหญ่ๆบอก
เอ้าคือบ่เห็นน้องอุ๋งอิ๋ง หรือว่าน้องไปเวทีแล้ว
มาที่ได้ขยายครูมันไปใส่ บ่มี กูมันก็ติดในมาลัยนั่นล่ะแต่มันบ่ได้แกะมา
แม่น้องอุ๋งอิ๋งเราไปไสแม่
ฮะ
แม่น้องอุ๋งอิ๋งเราไปไส
ไปแต่งหน้า
อ๋อ
แต่งหน้าจ้ะ
คือบ่เห็นล่ะ อ๋อ แม่เราบอกว่าไปแต่งหน้าอยู่ทางอื่น อยู่ทางใดก็บ่รู้ล่ะ รู้แต่ว่าแม่เพิ่นบอกว่าไปแต่งหน้า แต่งหน้าอยู่เต็นท์ไผก็บ่รู้ แต่ตอนนี้ ปกติน้องก็สิแต่งอยู่ในเต็นท์น้องนี่ล่ะ ก็เลยมา มาก็บ่เห็นน้องก็เลยแปลกใจว่า เอ้า น้องอุ๋งอิ๋งไปไส ปกติ ปกติผ้าม่าน ผ้าม่านอันโดเรมอนนี้เราสิปิดผ้าม่านไว้ เพราะว่าข้างในนั้นจะเป็นน้องอุ๋งอิ๋งแต่งหน้า แต่มื้อนี้เปิดผ้าม่านไว้ก็เลยงงว่า เอ้า น้องอุ๋งอิ๋งไปไสวะ ที่จริงแล้วไปแต่งหน้าอยู่ทางอื่น เพราะว่ามื้อนี้มีเซอร์ไพรส์อิหยังหรือเปล่า แอดก็บ่รู้คือกันเนาะ รู้แต่ว่าทำไมน้องถึงไม่แต่งหน้าอยู่เต็นท์ตัวเอง หรือว่ามีเซอร์ไพรส์ แอดก็ไม่รู้นะ ทุกคนต้องรอดูนะ ว่าจะงามว่าจะเลิศขนาดไหน ต้องรอดูเป็นหูเป็นตาช่วยกันนะ แต่ก็บ่รู้ว่าน้องไปอยู่ไสเด้ เอ้า คือบ่เห็นวะ แต่เราก็สิรอน้องอยู่นี่แหละเนาะทุกคน และแอดเชื่อว่าทุกคนก็ต้องรอน้องเหมือนกันนะ อย่าลืมนะจ๊ะ อย่าลืมนะจ๊ะ ไลฟ์สดกลุ่มปิด ใกล้จะมาถึงนี้น้องอุ๋งอิ๋งพบกับพี่นุ่นเนสนกนะจ๊ะ ทุกคนอย่าลืมซื้อบัตรมาให้กำลังใจทีมงานพวกเราหลายๆเด้อจ้า ขอบคุณล่วงหน้านะจ๊ะ เอ้า น้องอุ๋งอิ๋งคือยังบ่ทันมา เอ้า เพลงก็สิจบแล้ว เพลงศรีสะเกษก็สิจบแล้ว แต่ยังบ่ทันมาเลย นี่เด้แม่น้องมาแล้ว นี่ไง ว้าว สวยจังเลย ว้าว สวยจังเลย มีฮอดโบทางก้น สุดก็ได้ ปาด เดี๋ยวแอดสิบ่ได้ไปส่งน้องถึงไดโดลิกแล้ว เพราะว่า เพราะว่าเวลามันหมดแล้ว น้องมาช้าเกินไป
ลูกเป็นน้ำน้อยไหม ลูกเป็นน้ำน้อยน้ำลูกเป็นน้ำสะอาด มันถึก น้ำไม่ไหมอ่ะ เป็ดน้ำน้อยร้อยน้ำแม่นกเป็ดน้ำน้อยตัวน้อยๆ
ป๊าด ชุดก็งามงาม มีฮอดโบ สงสัยชุดใหม่ เพราะว่าชุดนี้แอดบ่เคยเห็นจักเทื่อ เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกนี่ล่ะ ชุดที่มีโบอยู่ข้าง ทางก้นมันน่ะ นี่ล่ะทุกคน น้องก็ไปขึ้นเวทีแล้ว ส่วนแอดก็สิไปขึ้นเพลงของน้องแล้ว ขอตัวไปก่อนนะจ๊ะ อ่าไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้า นี่พี่แองจี้ แต่บ่ฮู้ว่าเราไปแต่งหน้าอยู่ไส ปกติ ปกติน้องสิแต่งหน้าอยู่เต็นท์ แต่มื้อนี้อะบ่เห็นอยู่ในเต็นท์นั่น บ๊ายบาย